สวัสดีครับวันนี้ผมช่องนังตังฮิสตอรี่นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวธงเสื้อเข็มที่ระลึกนะครับธนบัตรที่ระลึกแล้วก็เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ให้ดูธงแรกเลยนะครับธงนั้นก็คือ ปริง นี่ครับผม ธงพระราชินีสิริกิติ์นะครับผม รู้สึกว่าโอ้โหสวยมาก ดูสิมงกุฎใส สะอาดเอี่ยมอ่อง ไปดูธงต่อไปกันเลยนะครับปริงตอนนี้นะครับมาแล้วนะผมธง ของสมเด็จพระเทพนะครับผม เนี่ยผมมงกุฎอันนี้ ผมใช้มาห้าปีแล้วครับ แต่ว่าไม่ค่อยขาดขาดเพราะว่าผมไม่ค่อยเอาใส่ธงนะครับเพราะ ไม่ค่อยเอาใส่รั้วครับ นี่ครับผม ธงต่อไปนะครับกำลังจะวาบมาแล้ว ปริงมาแล้วนะครับผมวปร นะครับผมนี่ครับ เลขสิบวปรครบนะครับ รูปนี้นะจะมีมงกุฎแล้วก็รัศมีนะครับผม ไปดูธงต่อไปกันเลย ปริงมาแล้วนะครับนี่ครับธงพปรนะครับผม เลขเก้านะครับผมมีพระพิชัยมงกุฎแล้วก็รัศมีนะครับเดี๋ยวธงต่อไปไปดูธงต่อไปกันเลย อันนี้นะครับรับรองว่าทุกคนไม่มี ต้องมีอยู่แล้ว ปริงธงชาติไทยนะครับผมนี่ครับแดงขาวน้ำเงินเหลือขาวแล้วก็แดงนะครับผม สีแดงหมายถึงชาติสีขาวหมายถึงศาสนาสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะครับเพื่อเด็กๆเล็กๆเนี่ยครับจะดูนะครับ ไปดูอันต่อไปกันเลยนี่ครับผมธงพระราชินีนะครับสุทธิดานะครับผม สอดอสุทธิดานะครับมันก็มี มงกุฎนะครับไม่มีรัศมีนะครับมีมงกุฎแบบฉีกๆออกมาด้วยครับเป็นภาพภาพนะครับ ไปดูธงต่อไปกันเลยโดยอันต่อไปนะครับจะเป็นเสื้อนะครับแล้วเสื้ออันแรกก็มาแล้ว มาแล้ว นี่ครับผมวปรนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู อันต่อไปกันเลยนี่แน่ อันนี้นะครับของสมเด็จพระเทพนะครับ พระกนิษฐานะครับธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนี่ครับผมส สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แล้วเสื้ออันสุดท้ายนะครับ นี่ผมพปรนะครับ ธงนี้นะครับธงพปรนะครับสีชมพูทรงพระประชวรนะครับผม หรือธงทรงพระประชวร นี่ครับรักพ่อรักแม่มีธงชาติไทยถือด้วยกระต่ายน้อย ครับ อันต่อไปนะครับจะเป็นเข็มที่ระลึกแล้วผมมีอันเดียวด้วยเดี๋ยวผมจะหยิบมา เดี๋ยวผมจะเสกนะโอ้ ม เพียงโอ้โห ได้มาแล้วนะครับผม นี่ครับผมพปลกับวกนะครับไป for dad นะครับผม ปั่นเพื่อพ่อนะครับ ไปดูกันต่อไปนะครับธนบัตรที่ระลึกนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะเสกท้องถุงน้ำตาล โอม เพียงตอนนี้นะครับได้มาแล้วนะครับอือ อืม นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูอันแรกกันเลยนะครับสิ่งที่เรามีในนี้นะครับ จงออกมาโอมเพียงมาแล้วนะครับผมสองอันนะ นี่ครับผมพปลเจ็ดสิบพรรษานะครับแบบเครื่อง ฉลองพระองค์เต็มพระยศนะครับ อันนี้นะครับฉลองพระองค์เต็มยศนะครับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ ไปดูอันต่อไปเลยเสกถุงโอมเพียงมาแล้วนะครับผมนี่ครับผมซองแดงนะครับ ผมจะเสกธนบัตรมาสองอันนะครับมีสองแบบนะครับ โอ้เพียงมาแล้วนะครับผมนี่ครับผม นี่ครับพระราชินีสิริกิติ์นะครับ สกนะครับ แปดสิบสี่พรรษานะครับแล้วก็อัน แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับสมเด็จพระเทพนะครับผม นี่ครับผม อันนี้นะครับเป็นราชวงศ์นะครับนี่ของ ผ้าไหมนะครับศิลปะ ทรงโครงการศิลปะนะครับ ศิลปชีพนะครับ นี่ครับสมเด็จพระเทพนะครับสอทอแปดสิบเอ้ยหกสิบพรรษานะครับผมขออภัยนะครับ เพียงนะครับมาแล้ว นะครับกาญจนาภิเษกนะครับปีสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับห้าสิบปี สิบบาทนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นฝั่งของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนะครับ มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย